ก็มาดูเรื่องของน้ำตาลน้ำตาลทรายนะคะทีนี้ประเด็นน้ำตาลทรายเนี่ยก็จะต้องแยกออกเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกันกลุ่มผู้บริโภค
อืม ครับ อืม
กลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะซึ่งการดูแลเนี่ยก็มีออกมาทั้งสองส่วนนะคะคือหลังจากทางกระทรวงพาณิชย์ดึงสินค้าน้ำตาลทรายมาเป็นสินค้าควบคุมเนี่ยนะคะทางกระทรวงพาณิชย์เองก็สั่งให้พาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดค่ะไปคุมเข้มการจำหน่ายน้ำตาลทรายให้เป็นไปตามประกาศส่วนมาตรการดูแลชาวไร่อ้อยกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นผู้พิจารณาออกมาตรการมารองรับค่ะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์เรียกประชุมพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศสั่งการให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการจำหน่ายน้ำตาลเพื่อไม่ให้เกิดการกักตุนหรือว่าไม่ให้มีการขายเกินราคาที่ประกาศเอาไว้นะคะสำหรับราคาเนี่ยถ้าเป็นการจำหน่ายหน้าโรงงานจะต้องอยู่เท่าเดิมนะคะอยู่เท่าเดิมก็คือน้ำตาลทรายขาวไม่เกินกิโลกรัมละสิบ
ครับ
โรงงานกลับได้รับเงินชดเชยส่วนต่างจากกองทุนแทนนะครับ
เก้าบาท น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ไม่เกินกิโลกรัมละยี่สิบบาท
ซึ่งกองทุนนี้รัฐบาลอุดหนุนเงินส่วนหนึ่งให้
ส่วนราคาขายปลีกในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
รวมกับ เงินจำนวนหนึ่งที่บวกเพิ่ม
น้ำตาลทรายขาวจะไม่เกินกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์จะไม่เกินกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทส่วนพื้นที่อื่นๆก็จะขึ้นอยู่กับการขนส่งค่ะแล้วก็ยังมีการควบคุมการส่งออกด้วยถ้าหากเกิน
จากราคาน้ำตาลที่ขายปลีกในประเทศ
หนึ่งพัน กิโลกรัมขึ้นไปก็จะต้องขออนุญาตก่อนนะคะทีนี้ถ้ามีการแอบขายเกินกว่าราคาที่กำหนดไว้เนี่ยนะคะถ้าไม่ปฏิบัติตามประกาศขายเกินราคาควบคุมมีความผิดนะคะเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบห้า โทษมีอะไรบ้าง โทษเนี่ยนะคะมีทั้งจำคุกแล้วก็มีทั้งปรับด้วยโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะอันนี้คือการขายเกินราคานะคะส่วนถ้ามีการกักตุนการกักตุนก็จะมีความผิดตามมาตรา สามสิบ มีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะผู้บริโภคคุณผู้ชมที่ไปเดินแล้วเห็นราคามันขายเกินกว่าที่ประกาศเอาไว้เนี่ยแจ้งได้นะคะสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะส่วนประกาศของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนเดิมที่ยังคงอยู่นั้นก็ประสานแจ้งให้ได้รับทราบถึงการประกาศควบคุมราคาไปแล้วนะคะเพื่อให้ไปพิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปอันนี้คือเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนพี่น้องผู้บริโภคขณะที่การไปดูแลชาวไร่อ้อยมาตรการที่จะมีออกมาเนี่ยนะคะคุณวัฒนศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นผู้พิจารณาออกมาตรการมารองรับค่ะ